สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กันนั่นเองวันนี้ผมจะพาดูบ้าน น้องผมกับผมที่สร้างไป กันเมื่อวันที่0นะคะวันผมตอนนั้นนี่คือวันนี้คือวันที่5ห้องแรกเป็นห้องน้องที่น้องผมชอบที่สุดเลยให้น้องผมมาพูดเองดีกว่า
ใช่นะผมชอบ
เดี๋ยวแป๊บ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  ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็จะออกแล้ว นี่เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีทางลับด้วยนะคะท่านผู้ชม
นี่โซนโมเกอร์นี่โซนรูบิท
ตัววางรูบิก
แล้วก็
หยิบไม่ได้นะครับ
โซน
บ้านนี้ประตูเยอะมากถ้าใครไปเจอบ้านผม ถ้าใครมาเจอบ้านผมวันที่5ก็เอาบ้านผมไปได้เลยนะครับเพราะว่าแบบบ้านผมไม่ได้ใช้แล้วนี่ อาหารของพร้อมโอ้เช้าแล้ว นี่ก็จะเป็นนี่ที่เก็บอาหารขนม
แล้วก็หมีด้วยนะใครเห็นไหมน้ำหมี
มีเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นนี่
ช็อกโกแลต
แต่กินไม่ได้นะเอาลูกนี่มาตรงนี้ก็จะเป็นนี่
ดูกินมีโดนัทด้วยนะ
ผมเจอน้องอีเกียสักทีผมไม่ได้เจอน้องอีเกียนานแล้ว
ใช่
ตั้ง5 วันเนี่ย
ใช่
ที่เป็นน้องเพนกวินที่ขวางโดนัทกับ เบอร์เกอร์นะครับส่วนนี้ก็เป็นท่อนะครับที่มันชอบแกล้งผมตลอดเลย
มันชอบชิบหาย
ติดอ่ะโอเค
เอาไม่ได้ถ้าเรามา
เนี่ยท่านผู้ชมมาตรงนี้ก็จะเป็นทางหนีทีไล่สำหรับเผื่อน้องอีเกียเข้ามาในบ้านนะครับก็จะได้หนีทางนี้ได้
ใช่แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม
จ้างผมด้วย เนี่ยครับผมไม่ได้เจอน้องอีเกียนานแล้ว
แล้วก็ โดยชอบโซนไหนมากสุดคอมเมนต์มาเลยนะครับ
นี่เป็นบ้านที่ผมสร้างขึ้นมาเอง
มีคนชอบโซนไหนสุดคอมเมนต์มาผมชอบโซนโมเดลฟิเกอร์
ห้องครัวนี่
บอกเลยว่าโมเดลฟิเกอร์กันครับ
นี่ตรงนี้ ก็จะเป็นห้องผมนะครับนี่ ห้องผม
มีคนชอบโซนไหนสุดคอมเมนต์มาเลยนะครับ
นี่เป็นเตียงนอนแบบแข็งๆ
คอมเมนต์มาเลยนะครับคุณก็ชอบโซนไหน
ใช่บ้านหลังนี้ผมทำโคตรสวยเลย แต่ถึงภายนอกมันดูเละๆก็เถอะนะ
แล้วทุกคนลืมบอกนะครับคนบอกว่าเกมแพมันตัดไม้ยังมันตัดต้นมะพร้าวยังไง
มาผิดเกมแล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชมตรงนี้เป็นว่าข้างนอกที่ผมจะเอาอันนี้ไปแกล้งน้องนะครับแต่แกล้งไม่ได้
ว่านอนรู้พอดีอ่ะ
ไม่น้องออกไป อีกผมหาอีเกียก่อนนะคะว่าอีเกียอยู่ไหน ผมไม่เจอก็ไม่เป็นไรผมจะแกล้งเจ้าอีเกียซะหน่อย น้องพนักงานเหมือนเขารู้เขาหนีไปแล้ว
เขากลัวเอง
ก็รู้ทำบักใส่
นี่คือบ้านแต่คนแต่ว่าที่เลเทสได้บ้านพวกเรา
นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้
คือว่าเราคิดถึงเมื่อก่อนไงเราก็เคยเราเมื่อก่อนคือว่าเราไม่รู้จักเลยนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนว่าเราไม่รู้จัก
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube หรือมั้ง
คือแบบว่าเราแบบ คือ แบบยังไม่รู้ของเล่นนะว่าของเล่นมันมี
ถ้างั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบายโอ้แล้วผมติดอยู่ในท่อใครก็ได้ช่วยผมที